ยุงและแมลงที่สวนที่ช่างลอยอยู่เยอะมากๆ ช่างลอยก็เลยขอเครื่องพ่นกำจัดยุงและแมลงรบกวนไว้ใช้สักเครื่อง วันนี้เครื่องพ่นก็มาถึง ก็เลยให้ช่างแอ้สาธิตให้ช่างลอยได้รู้วิธีการใช้มัน นี่คือแก๊สกระป๋อง จะมีแมกนีโตไว้จุดแก๊สด้านบน นี่คือหัวเผาให้เกิดควัน
เนี่ยพอมันเริ่มร้อนแล้วควันก็เริ่มออกแล้ว
น้ำยา 100 ซีซี ผสมกับน้ำมันดีเซลได้ 4 ลิตร ทั้งนี้ขนาด 2 ลิตรใช้น้ำยาครึ่งขวด ตอนนี้รอให้น้ำยาเดินออกจากปลายท่อพ่น ระหว่างฉีดพ่น ก็สูบลมอัดเข้าไป น้ำยาจะถูกเผาพุ่งออกเป็นควัน
เอาเลยเดี๋ยวน้ำมันมันพุ่งหมดมันก็ใช้ได้แล้วถ้าน้ำมันพุ่งหมดนั่นเนี่ยใช้ได้เลย อันนี้ใช้ได้แล้วเนี่ยก็ฉีดเลยเนี่ยหมดเนี่ย หมด กดปล่อยกดปล่อยมันก็จะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ หากคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์ โปรดช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบ